ตะดึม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 สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีเพื่อนน้องๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้พบ KWANSUDA อีกแล้วค่ะในช่อง KWANSUDA BAG BAG ซึ่งเราเจอกันเดือนละครั้งสองครั้งก็แล้วแต่ แต่วันนี้บอกเลยว่าเรามีของเด็ดๆมาฝากกันแน่นอนเนาะ แต่ว่าจะเป็นการช่วยกันนับ1ถึง100ก่อนปุ้ง มันยาวไปใช่ไหมมุกเดิมเล่นจนแก่เลยนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็นับกันแล้วกัน1 2 3ตั้งหนึ่งโอ้ my god เพื่อนจะเห็นหรือเปล่าอาจจะไม่เห็นเดี๋ยวจะกดกล้องให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ กระเป๋าคาดอกคาดเอวของเราแบบนี้นะคะ ข้างในใส่ของได้นะคะปึ๊บนี่เลย โอ้โห my god มีช่องหนึ่งช่องแล้วก็มีช่องซิปด้านในด้วยเนาะนี่ใส่ได้จริงนะคะคุณนี่เลยกระเป๋าคาดอกคาดเอว สุดเท่สุดชิคอยากรู้วิธีการทำแล้วใช่ไหมเราไปดูวิธีการทำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเมากัน ไปดูสิไป pattern ที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีชิ้นส่วนด้านหน้านะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ชิ้นส่วนด้านหน้านะคะ นี่เป็น pattern ครึ่งหนึ่งนะคะ ชิ้นส่วนด้านหน้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนด้านหลังนะคะ โอเค เราไปดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำในวันนี้กันเลยค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราทำการตัดใยสังเคราะห์นะคะ ตัดชิ้นด้านหน้าค่ะแบบนี้นะคะปึ๊บแล้วก็ตัดออกมานะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้สำหรับชิ้นด้านหน้านะคะ ส่วนชิ้นด้านหลังก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็วางลงไป แล้วก็ปึ๊บนะคะ ก็ตัดออกมาเนาะ ตัดนะคะ ชิ้นส่วนด้านหน้า 1 ชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลัง 1 ชิ้นแบบนี้ค่ะสำหรับตัวใยสังเคราะห์จ้า ต่อไปนะคะ ก็ตัดผ้าด้านหน้า 1 ชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ผ้าด้านหลัง 1 ชิ้นแบบนี้ค่ะ ต่อไปก็ตัดผ้าซับในค่ะของชิ้นด้านหน้า 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็ชิ้นด้านหลัง 1 ชิ้นแบบนี้ค่ะ ไปจะเป็นซิปนะคะ 8 นิ้ว 1 เส้นนะคะ แล้วก็ซิป 14 นิ้วนะคะ ขึ้นไปนะคะ อีก 1 เส้นนะคะ ให้มากกว่า 14 นิ้วใช้ได้หมดนะคะ 1 เส้นค่ะ ไปจะเป็นช่องซิปด้านในนะคะ ตัดผ้าซับในให้มีขนาดความกว้างที่ 18 เซนค่ะ ความสูงหรือความยาวอยู่ที่ 28 เซนนะคะ ตัดทั้งหมด 2 ชิ้นค่ะ คือส่วนของสายคาดอกคาดเอวของเรานะคะ ก็ 1 คู่เนาะ ซึ่งเดี๋ยวอุ๋ยจะมีวิธีการทำนะคะ ท้ายคลิปให้สามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ อันนี้ก็คือสายคาดอกคาดเอว 1 คู่ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นผ้าคลุมขอบด้านในค่ะ และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่เราจะใช้ในการทำในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเอาผ้าด้านหน้านะคะ วางลงบนตัวใยสังเคราะห์แบบนี้นะคะ ทั้ง2ชิ้นเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็จะทำการเนานะคะทำการกลัดเข็มหมุดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ กลัดเข็มหมุดให้ทั่วเนาะ แล้วก็ทำการเนานะคะ หลังจากที่ทำการเนาแล้วนะคะ ก็ทำการเดินเส้นเดินลายนะคะ ให้เรียบร้อยทั้ง2ชิ้นเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวทำการเนาแล้วก็ทำการเดินเส้นเดินลายให้เรียบร้อยก่อนจ้าที่เรานะคะทำการเนานะคะ แล้วก็ทำการเดินเส้นเดินลายเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ทั้ง2ชิ้นนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปในการทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำช่องกระเป๋าด้านในกันนะคะ ก็นำผ้าที่เราตัดไว้นะคะ ขนาด 18 เซนนะคะ กว้าง 18 สูง 28 เซนนะคะ ก็ตัดผ้าซับใน 1 ชิ้นเนาะจากนั้นก็เอาซิปค่ะ 8 นิ้วนะคะ คว่ำลง เอาฟันซิปค่ะ คว่ำลงแบบนี้ แล้วก็วางลงไปเลยที่ขอบผ้านะคะ จากนั้นก็เอาเข็มหมุดกลัดไว้นะคะ หลังจากที่ทำการกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็ทำการเนาซิปค่ะใช้เข็มก็ได้นะทำการเนาซิปให้เรียบร้อยก่อนนะคะ โอเคเดี๋ยวทำการเนาซิปให้เรียบร้อยก่อน หลังจากที่เราทำการเนาซิปเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำผ้าอีกชิ้นหนึ่งค่ะ วางประกบลงไปเลยแบบนี้ โดยเอาผ้าด้านถูกกับด้านถูกชนกันนะคะ ประกบลงไปเลยนะคะ ให้เสมอด้านบนนะ ประกบลงไปค่ะ แล้วก็เข็มหมุดกลัด ด้านบนนะคะ จากที่เราทำการกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะไปทำการเย็บซิปกันนะคะ 1 เส้นตรงๆนะคะ โอเคค่ะ ดูทำการเย็บซิปให้เรียบร้อยก่อนจ้า ที่เราทำการเย็บเรียบร้อยจะลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ทำการกลับผ้าขึ้นมาเลยนะคะ แบบนี้ ปึ๊บ ด้านหลังนะ กรีดผ้าก่อนนะคะ ด้านหลัง แล้วก็พลิกมาด้านหน้า จะเป็นฟันซิปนะคะ ด้านหน้าเนาะ ก็กดผ้าลงนะคะ จากนั้นก็ใช้เข็มหมุดค่ะกลัดนะคะ เราจะไปทำการเย็บย้ำนั่นเองนะคะ เย็บย้ำตรงขอบซิปนะคะ โอเค หลังจากที่เราทำการกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะไปทำการเย็บค่ะ 1 เส้นตรงๆนะคะ ทำการเย็บย้ำนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวไปทำการเย็บย้ำให้เรียบร้อยก่อนค่ะ หลังจากที่เราทำการเย็บย้ำเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ทำการกางผ้าออกเลยแบบนี้ปึ๊บ นะคะ เราจะเอาปลายซิปส่วนที่เหลือค่ะ มาเย็บนะคะ ก็คือโยกมาแบบนี้เลยนะคะปึ๊บ มาฝั่งนี้ นะคะ ฟันซิปคว่ำลงนะปึ๊บ หมุนแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ปลายซิปนะคะ เสมอกับผ้านะคะ ปลายผ้าอีกด้านหนึ่งแบบนี้ แล้วก็เอาเข็มหมุดกลัดนะคะ หลังจากที่เรานะคะทำการกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ทำการเนาซิปค่ะ ใช้เข็มก็ได้ทำการเนาซิปก่อนนะคะ ที่เราทำการเนาซิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะเอาปลายผ้าตรงนี้เนาะพับทบขึ้นไปเลยนะคะปึ๊บ แล้วก็ใช้เข็มหมุดกลัดนะคะ หลังจากที่ทำการกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะไปทำการเย็บค่ะ 1 เส้นตรงๆนะคะ โอเคเดี๋ยวไปทำการเย็บซิปนะคะ ให้เรียบร้อยก่อนค่ะ หลังจากที่เราทำการเย็บซิปเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ทำการรูดซิปนะคะ กลับผ้าขึ้นมานะคะ แบบนี้เลย หลังจากที่กลับผ้ามาเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เอาเข็มหมุดกลัดนะคะ ไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะไปทำการเย็บย้ำนะคะ ให้เหมือนกันทั้งสองด้านนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวจะไปทำการเย็บย้ำค่ะ ด้านนี้1เส้นตรงๆนะคะ ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ตอนที่เราทำการเย็บย้ำเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะก็จะเหมือนกันทั้งสองด้านนะคะก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะจากนั้นก็ทำการนะคะกลับผ้านะคะเอาผ้าด้านในออกมาแบบนี้ หลังจากที่เรากลับผ้ามาเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะจากนั้นก็ทำการรูดซิปนะคะมาประมาณนี้รูดซิปมาก่อนนะคะจากนั้นก็จับด้านบนค่ะประมาณ1เซนแบบนี้นะคะ ด้านบนประมาณ1เซนนะคะแล้วก็จับให้ตรงกัน ด้านล่าง จากนั้นเราจะเอาเข็มหมุดกลัดนะคะ จากที่เราทำการกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นอุ๋ยจะไปทำการเย็บนะคะด้านนี้1เส้นตรงๆแล้วก็ด้านนี้1เส้นตรงๆนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปทำการเย็บทั้งสองข้างให้เรียบร้อยก่อนค่ะทำการเย็บทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเราจะทำการขลิบนะคะด้านข้างออกเลยนะคะทั้งสองข้างเลยนะคะแบบนี้ หลังจากที่เราทำการตัดทั้งสองข้างออกเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะจากนั้นก็ทำการรูดซิปออกนะคะแล้วก็กลับผ้าด้านถูกออกมานะคะ หลังจากที่เราทำการกลับผ้ามาเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะจากนั้นอุ๋ยจะไปทำการนะคะเย็บย้ำนะคะใช้เข็มหมุดกันนึงนะคะจากนั้นก็จะไปทำการเย็บย้ำค่ะด้านบนตรงนี้บนหัวตรงนี้นะคะเย็บย้ำ1เส้นตรงๆนะโอเคเดี๋ยวไปทำการเย็บย้ำให้เรียบร้อยก่อนค่ะ หลังจากที่เราทำการนะคะเย็บย้ำด้านบนเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะขั้นตอนต่อไปเราจะเอาช่องซิปของเราค่ะมาวางลงบนผ้าซับในนะคะผ้าซับในชิ้นหลังนะคะก็วางลงไป จากนั้นเราก็จะเอาเข็มหมุดกลัดนะคะ หลังจากที่เรานะคะทำการกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วค่ะจากนั้นเราก็จะทำการเย็บนะคะตั้งแต่ตรงนี้ค่ะปึ๊บนะคะไปถึงตรงนี้ด้านบนเราไม่ต้องเย็บนะคะจะเย็บตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะคะโอเคเดี๋ยวทำการเย็บให้เรียบร้อยก่อนค่ะหลังจากที่เราทำการเย็บนะคะเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะก็ได้1ช่องด้านนี้นะคะแล้วก็อีก1ช่องซิป นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปในการทำกันเลยค่ะขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำการเย็บซิปที่ตัวกระเป๋านะคะชิ้นหน้าก่อนเนาะตัวกระเป๋าชิ้นหน้านะคะก็เอาซิปค่ะที่เราเตรียมไว้นะคะคว่ำลงนะเอาฟันซิปคว่ำลงแบบนี้นะคะ แล้วก็วางลงไปที่ขอบ นะคะขอบด้านล่างเนาะเห็นไหมมันจะมีลงมา1เซนนะคะจะอยู่ขอบด้านล่างนะคะวางที่ขอบด้านล่าง จากนั้นเราก็จะเอาเข็มหมุดกลัดนะคะ หลังจากที่เราทำการกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นก็จะทำการเนาซิปนะคะเนาตั้งแต่ตรงนี้นะคะช่วงที่ตรงนี้นะเนาตรงนี้ถึงตรงนี้เลยนะคะเนาซิปนะโอเคเดี๋ยวทำการเนาซิปให้เรียบร้อยก่อนค่ะหลังจากที่เราทำการเนาซิปเรียบร้อยตั้งแต่ตรงนี้เห็นไหมคะมันจะมีตรงช่วงที่เราเว้นเว้าไว้ในตรงนี้เนาะก็เนี่ยค่ะเนาแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้เรียบร้อยนะคะจะได้สับแบบนี้จากนั้นก็เอาผ้าซับในค่ะที่เราตัดไว้นะคะผ้าด้านหน้านะที่เป็นผ้าซับในนะคะก็คว่ำลง ประกบลงไปเอาด้านถูกกับด้านถูกชนกันเนาะเอาวางลงไป จัดขอบนะคะ หลังจากที่เราทำการกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะไปทำการเย็บกันนะ เย็บตั้งแต่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมตรงนี้นะปึ๊บ เย็บนะคะปึ๊บลงมา แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ที่เราเว้าไว้นั่นเองนะคะ ก็เย็บปึ๊บ โอเค เดี๋ยวทำการเย็บซิปให้เรียบร้อยก่อนจ้ะ หลังจากที่เราทำการเย็บเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เย็บซิปเนาะ จากนั้นก็พลิกมาด้านหลังเนาะ เราจะทำการขลิบนะคะ ตรงใยออกเล็กน้อยนะคะ ขลิบเลยเล็กน้อยนะ หลังจากที่เราทำการขลิบใยออกเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นก็พลิกกลับผ้านะคะ กดผ้าด้านหลังก่อนเนาะ เข็มหมุดกลัดมานิดนึง แล้วก็กลับมาด้านหน้านะคะ แบบนี้ จากนั้นก็เอาเข็มหมุดค่ะกลัดด้านบนตรงนี้นะคะ หลังจากที่เราทำการกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปทำการเย็บย้ำตรงนี้กันนะคะ1เส้น แต่ว่าก่อนที่จะไปเย็บก็มาร์กนิดนึงนะคะ เพื่อจะได้ไม่ลืมนะคะ จะกำหนดจุดในการเย็บย้ำนั่นเอง ก็ตั้งแต่ที่เราเย็บก็ตรงนี้นะคะ ยกซิปขึ้นแล้วก็มาร์กไว้นะคะ โอเค จากนั้นเดี๋ยวเราไปทำการเย็บย้ำกันนะคะ ก็คือเย็บตั้งแต่ตรงนี้ค่ะที่เรามาร์กไว้จนถึงตรงนี้เลยที่เรามาร์กไว้นะคะ หลังจากที่เราทำการเย็บย้ำเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปในการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเอาซิปส่วนที่เหลืออีกด้านนึงค่ะ มาติดนะคะ ในส่วนซิปส่วนด้านหลังก็คือด้านนี้นะคะ ก็คือก่อนอื่นนะคะ อุ๋ยจะทำการคลิปนะคะ ปลายนะคะ ตรงนี้นะ ของตัวซิปนะคะ คลิปก่อนนะคะ ใช้การคลิปนะคะ เพื่อที่จะให้มันโค้ง slope นะคะ ไปตามรูปทรงได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ ก็คลิปก่อน จะคลิปก่อนหรือคลิปหลังก่อนติดซิปก็ได้นะ ก็หลังจากที่เราทำการนะคะ คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลายซิปตรงนี้นะ ด้านตรงนี้นะคะ เรียบร้อยเนาะ จากนั้นนะคะ เราก็จะวาง นะคะ ชิ้นส่วนด้านหลังนะคะ ติดซิปตรงนี้กันนะคะ ส่วนโค้งนี่เป็นด้านหลังนี่ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ก็ตรงส่วนโค้งเนาะ ก่อนอื่นเลยให้ทำการนะคะ พับครึ่งตรงนี้ก่อนนะคะ หาจุดกึ่งกลางก่อนนะคะ ปึ๊บ จากนั้นเราจะเอา ปากกามาร์กไว้ นะคะ ส่วนชิ้นนี้ก็เหมือนกัน ชิ้นด้านหน้า ก็ปากกามาร์กไว้แบบนี้ นะคะ แล้วก็เอา นี้นะวางลง เนี่ยค่ะ mark ที่เรา mark ไว้ค่ะ ให้ตรงกันนะคะ จากนั้นก็ประกบแบบนี้ ปึ๊บ นะคะ แล้วก็เอาปลายซิปตรงนี้ค่ะ ให้เสมอกับตัวใยเนาะ แล้วก็เข็มหมุดกลัดทำการกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะ จากนั้นเราก็ทำการ รูดซิปออกนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการนี่เลยนะคะ จับ ซิปนะคะให้อยู่ขอบแล้วก็สโลปไปตามรูปทรงเลยนะคะ ก็เอาเข็มหมุดกลัดไปเรื่อยๆ หลังจากที่เราทำการกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาเข็มก็ได้ค่ะทำการเนาซิปให้เรียบร้อยก่อนเนาะ โอเคเดี๋ยวทำการเนาซิปให้เรียบร้อยก่อนค่ะ การเนาซิปเรียบร้อยแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเอาผ้าซับในส่วนของชิ้นด้านหลังค่ะ ประกบลงไปเนาะ โดยเอาด้านถูกกับด้านถูกชนกันนะคะ ประกบลงไปเลยนะ ก็จับผ้าให้เสมอนะคะ จากนั้นก็เอาเข็มหมุดกลัดนะคะ ที่เราทำการกลัดเข็มหมุดเรียบร้อย จากนั้นเราจะไปทำการเย็บซิปกันนะคะ เย็บตั้งแต่ตรงนี้นะคะปึ๊บมาเลยจนถึงตรงนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวทำการเย็บซิปให้เรียบร้อยก่อนค่ะ หลังจากที่เราทำการเย็บเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นก็พลิกมาด้านหลังแล้วก็ทำการขลิบใยออกเล็กน้อยนะคะ หลังจากที่เราทำการขลิบใยเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็พลิกกลับเอาผ้าด้านถูกขึ้นมานะคะ ก็กดผ้าด้านหลังด้วยนะคะ แล้วก็พลิกมานะคะ จากนั้นก็เอาเข็มหมุดกลัดไว้นะคะ หลังจากที่เราทำการกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะไปทำการเย็บย้ำกันตั้งแต่ตรงนี้ค่ะปึ๊บนะคะ ไปจนถึงตรงนี้เลยเนาะ โอเคเดี๋ยวทำการเย็บย้ำให้เรียบร้อยก่อนค่ะ หลังจากที่เราทำการเย็บย้ำเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ จากนั้นก็รูดซิปนะคะ ก็ได้ลักษณะแบบนี้ นะคะ จากนั้นนะเราก็ทำการพลิกกลับนะคะ มาด้านหลังแบบนี้นะคะ เราจะทำการจับผ้าแบบนี้นะคะ แบ่งเป็นปึ๊บ แบ่งเป็นตัวใยนะคะ ฝั่งหนึ่งเนาะ แล้วก็แบ่งเป็นผ้าซับในฝั่งหนึ่งแบบนี้นะคะ จะแบ่งเนาะ เป็นสองฝั่งนะคะ นี่ซิปอยู่ตรงกลางนะคะ เราจะเข็มหมุดเนาะ กลัดตรงนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ ส่วนผ้าซับในตรงนี้เห็นไหมคะเราก็จับ ให้ประกบกันเนาะแล้วเข็มหมุดกัดไว้ นี่นะ ส่วนด้านนี้นะคะ เราจะทำการรูดซิปนะคะขึ้นไปก่อนนิดนึงนะคะรูดซิปด้านนี้นะที่เป็นซิปก็จะรูดออกมาก่อน ประมาณนี้ นะคะ จากนั้นก็เหมือนกันค่ะก็แยกนะคะเป็นตัวใยด้านนี้ที่เหลือเอาซิปให้อยู่ตรงกลางนะคะ เอาซิปให้มาอยู่ตรงกลาง ก็ประกบ แล้วก็เข็มหมุดกลับ ซิปนี่ก็อยู่ตรงกลางนะคะส่วนผ้าซับในก็เหมือนกันประกบกัน จากที่เรากลัดเข็มหมุดเรียบร้อยนะคะตรงนี้ นะตรงใยตรงตัวใยก็กัดแบบนี้เนาะตรงผ้าซับในเห็นไหมเราก็กลัดแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็ไปทำการเย็บเนาะ ด้านนี้ก็เย็บปึ๊บปึ๊บหนึ่งเส้น ด้านนี้ก็เย็บไปเลยจนตรงนี้นะเย็บปึ๊บปึ๊บหนึ่งเส้นนะคะผ้าซับในก็เช่นเดียวกันเย็บเลย ปึ๊บนะทั้ง4มุมโอเคเดี๋ยวทำการเย็บทั้ง4มุมให้เรียบร้อยก่อนค่ะหลังจากที่เราเย็บเรียบร้อยแล้วนะคะทั้ง4มุมจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะเย็บเรียบร้อยจากนั้นก็จะทำการขลิบนะคะตัวใยออกนะคะตรงใยนะวิจะขลิบตรงใยนะคะออกเล็กน้อยเนาะ นี้นะคะ เราก็จะตัดซิปออกนิดนึงนะคะเพื่อไม่ให้มันยาวเกินไปนั่นเองเนาะก็ตัดออกนิดนึง ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันก็ตัดใยออกเล็กน้อยแล้วก็ เนี่ยค่ะขลิบออกนะคะตรงปลายซิปหลังจากที่เราทำการนะคะขลิบใยนะคะแล้วก็ตัดซิปออกไปบางส่วนนะคะทั้งสองด้านเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้เนาะจากนั้นก็ทำการนี่ค่ะประกบผ้าลักษณะแบบนี้ นะคะ พลิกมาด้านบนเนาะ กลางผ้าแบบนี้นะคะ พลิกมาด้านบนแบบนี้นะคะจากนั้นนะ ก็รูดซิปออกแบบนี้นะคะรูดซิปมันจะได้แบะได้นะรูดซิปออกก่อนนะคะสับแบบนี้จากนั้นก็จับปลายด้านข้าง ของทั้งสองอันนะคะ อย่างนี้นะ แล้วก็ เอาผ้าสะอาดจะมีผ้าซับในตัวซิปนะคะแล้วก็ ใยสังเคราะห์เนาะจากนั้นก็จับแบบนี้นะคะแล้วก็เข็มหมุดกลับ นี้เนาะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะประมาณนี้เนาะ ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันหลังจากที่เราทำการกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะทั้งสองด้านด้านนี้ด้วยนะคะจากนั้นเราจะไปทำการเย็บย้ำค่ะตั้งแต่ตรงนี้เลยเย็บนะคะตั้งแต่นี้ซิปเนาะ1เส้น ด้านนี้1เส้นด้านนี้1เส้นนะคะก็คือเส้นคู่เลยนะคะเย็บเส้นคู่ตรงนี้เส้นหนึ่งตรงนี้เส้นหนึ่งเป็นเส้นคู่หลังจากที่เราทำการเย็บย้ำเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะทั้งสองด้าน เนาะก็เรียบร้อยแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะด้านใน เรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นก็ทำการพลิกด้านนี้นะคะ หลังจากที่ทำการนะคะพลิกกลับมาเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะจากนั้นจะทำการติดสายกระเป๋ากันนะคะก็คือเปิดขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากนั้นนะเราก็จะทำการนะอันนี้จะเป็นส่วนด้านหลังนี่จะเป็นส่วนด้านหน้านะคะเราจะติดในส่วนของด้านหน้าเนาะอันนี้ด้านหน้ากระเป๋านะคะ เราจะเอาสายกระเป๋าที่เราทำไว้นะคะอันนี้จะเป็นด้านบนนะคะเราจะเอาด้านบนคว่ำลงนะคะแบบนี้นี่ด้านบนนะคว่ำลงนะคะ อันนี้จะคว่ำลงนะคะด้านหน้าด้านบนจะคว่ำแบบนี้นะคะแล้วก็เอาปลายสายค่ะติดไว้ที่ตรงนี้เลยนะคะ วางไว้ตรงกึ่งกลางนะคะ วางไว้กึ่งกลางให้ปลายสายเลยออกประมาณสักครึ่งเซนเลยออกไปจากขอบค่ะประมาณครึ่งเซนประมาณนี้เนาะ แล้วก็อยู่กึ่งกลางนะคะอยู่ตรงกึ่งกลางตรงด้านนี้นะคะจากนั้นก็เอาเข็มหมุดกลัด ไว้นะ จะได้ลักษณะแบบนี้ แล้วก็พับเข้ามาหน่อยหนึ่งนะคะส่วนด้านนี้นะคะก็เช่นเดียวกันอีกเส้นหนึ่งที่เหลือก็เหมือนกันค่ะอันนี้ก็จะเป็น ด้านบนก็คว่ำลงแบบนี้เหมือนกันนะคะให้คว่ำลง แล้วก็วางไปแล้วก็เอาปลายสายนะ ไว้ตรงกึ่งกลางตรงขอบตรงนี้นะคะไว้ตรงกึ่งกลาง ให้เลยออกมาประมาณสักครึ่งเซนนะคะ แล้วก็เอาเข็มหมุดกลัด นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราใช้เข็มนะคะทำการเนานะเนาตรงสายกระเป๋าของเราทั้งสองข้างให้เรียบร้อยก่อนหลังจากที่เราทำการเนาสายกระเป๋าเรียบร้อยแล้วทั้งสองข้างนะคะจากนั้นก็ทำการปิดด้านบนลงมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ประกบนะคะ ก้นเนาะ หลังจากที่เราทำการกลัดเข็มหมุดนะคะไปโดยรอบเลยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเอาเข็มก็ได้ค่ะทำการเนานะเนาให้รอบเลยจนถึงตรงนี้นะคะโอเคเดี๋ยวทำการเนาให้เรียบร้อยก่อนจ้า หลังจากที่เราทำการเนาเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะเรียบร้อยแล้วเนาะจากนั้นเราทำการติดผ้าคุ้นขอบกันค่ะ ก็ให้เอาผ้าคุ้นขอบค่ะคว่ำลงเนาะติดตั้งแต่ตรงนี้นะคะแล้วก็ให้ปลายสายยื่นออกไปประมาณสัก 1-2 เซนนะคะ2 เซนประมาณนี้นะคะจากนั้นก็กลัดเข็มหมุด ไปโดยรอบเลยนะคะ หลังจากที่เราทำการติดผ้ากุ้นขอบเรียบร้อยแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะเราก็ทำการเย็บไปเลยค่ะปึ๊บนะไปโดยรอบเลยนะคะโอเคเดี๋ยวทำการเย็บผ้ากุ้นขอบให้เรียบร้อยก่อนค่ะ หลังจากที่เราทำการเย็บนะคะ เรียบร้อยนะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ทำการค่ะขลิบใยนะออกเล็กน้อยนะคะ ขลิบออกเลยโดยรอบเลยนะคะ หลังจากที่เราทำการนะคะขลิบใยออกเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ทำการพับผ้ากุ้นขอบได้เลยนะคะปึ๊บนี่เนาะก็พับตรงนี้นะคะเข้ามาก่อน แล้วก็พับทบอีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ไล่นะคะกลัดเข็มหมุดไปโดยรอบเลยนะหลังจากที่ทำการกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นอุ๋ยก็จะทำการสอยปิดผ้ากุ้นขอบให้เรียบร้อยนะคะโอเคเดี๋ยวอุ๋ยทำการสอยปิดผ้ากุ้นขอบให้เรียบร้อยก่อนจ้า จากที่เราทำการนะคะเนาผ้ากุ้นขอบเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็ทำการพลิกกลับนะคะ ผ้าด้านถูกขึ้นมาได้เลยนะคะ เรากลับผ้าออกมาเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะรูดซิปนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับกระเป๋านะคะ คาดอกคาดเอวของเราในวันนี้นะคะ ก็ลองไปทำดูกันนะคะ โอเค เป็นไงบ้างคะ หวังว่าคงจะไม่ยากเกินไปนะคะสำหรับวิธีการทำกระเป๋านะคะ คาดอกคาดเอวของเราในวันนี้นะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ ว่ามันจะยากหรือง่ายยังไงนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ วันนี้ต้องไปแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ เท่ๆชิคๆใส่ได้จริงนะไม่ได้โกหกนี่จริงๆ บอกเลยว่า มันเท่ ไปทำ